คนที่มีนะคะ อาจารย์ จะบอกไว้ก่อนนะคะว่าเราไม่เฉพาะดูเส้นลายมืออย่างเดียวนะคะ จังหวะของชีวิตแต่ละคนนะคะ ถึงเส้นลายมือจะสวยหรือจะดียังไงนะคะ และก็จังหวะของชีวิตนะคะ เราก็ต้องมาดูที่ผิวของฝ่ามือด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะดู เส้นลายมืออย่างเดียวนะคะ จังหวะชีวิตของคนแต่ละคนนะคะ เส้นชีวิตเส้นเดียวเนี่ยมันก็บอกได้หลายอย่างเลยนะ ว่าชีวิตเป็นแบบไหนเป็นยังไง ต้นชีวิตจะเป็นยังไง ปลายชีวิตจะเป็นยังไง บ้านปลายชีวิตจะเป็นยังไงนะคะ ไม่ว่าคุณนะคะจะมีเส้นดีๆบนฝ่ามือก็ตามนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เส้นหลักทรัพย์หลักฐานและก็เส้นปลายของชีวิตเนี่ยมันก็คือจุดสำคัญเหมือนกันนะคะ คุณแบบว่าเนี่ยหลงระเริงว่าฉันไม่ได้สนใจหรอกว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ฉันหาเงินได้มีเงินเข้ามา เยอะแยะ อยู่ๆเงินทองก็เข้ามาเป็นกอบเป็นกำถ้าคุณรักษาไม่เป็นนะคะบ้านปลายชีวิตนะคะ ก็อาจจะเสียหายได้เหมือนกันนะคะ เราก็ต้องมาดูว่าบ้านปลายชีวิตเป็นยังไงนะคะ ถึงจะมีเส้นหลักๆหรือเส้นอะไรดีๆเนี่ย เราก็ต้องดูที่ปลายชีวิตนะคะเส้นของปลายชีวิตนะคะ อันนี้นะคะเป็น บท การเรียนการสอน ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องเส้นลายมือนะคะ ก็ซื้ออาจารย์ไปได้นะคะ ก็ดูนะคะว่า จะทำยังไงนะคะ จะดูเอาไปเรียนรู้แล้วก็เผื่อเอาไปดูให้เพื่อนๆได้นะคะ แอบไปดูฝ่ามือเพื่อนเพื่อนเราจะรวยไหม คนที่จะเข้ามานะคะ คนที่จะเข้ามา แซงทำเป็นรวยมั่งมีเงินมีอะไรมาหลอกเรา เราดูเส้นลายมือเราก็รู้นะคะว่ารวยไม่รวย อันนี้แอบดูได้นะคะ ก็มีหลายจุดนะคะว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ ความรวยเป็นยังไงนะคะ ความรวยของคนเป็นยังไง วาสนาของคนเป็นยังไงนะคะ บอกได้นะคะ แต่ก็รู้มากเกินไปมันก็ จะทำให้แอบไม่กล้าตัดสินใจด้วยก็มีนะคะ ก็มีเส้นบางคนเดี๋ยวอาจารย์บอกคนที่ ศึกษาธรรมะ จะเข้าถึงธรรมะไหมนะคะ คนที่จะเข้าถึงธรรมะไหมจิตใจดีไหม จิตใจที่แบบว่าจะมุ่งไปถึงธรรมะไหมถึงจุดที่ว่า นิพพานอะไรประมาณนี้นะคะ ดูได้นะคะ จากเส้นนี้นะคะ เห็นเส้นนี้ไหมคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้กันนะคะ จากเส้นนี้นะคะ เห็นเส้นนี้ไหมคะ เส้นนี้เป็นเส้นสมอง เส้นสมองจะวิ่งไปถึงที่ใต้นิ้วชี้เลยนะคะ เนี่ย คนเข้าถึงธรรมะจริง ไม่หลอก ไม่เสแสร้ง บางคนเสแสร้ง โอ้ยเข้าถึงธรรมะแล้ว เข้าถึงนิพพานแล้ว เห็นนู่นเห็นนี่ เห็นตะบัดตะบวย เห็นอะไรก็แล้วแต่ ประมาณนี้ นะคะ หลอกไม่ได้ค่ะ เส้นลายมือมันฟ้องนะคะ ก็นะคะ บางจุดนะคะ บางจุด บางจุดคนที่จะให้มีเงินมากๆ เงินทองไหลมาเทมาไหมนะคะ ก็ดูจากเส้นนี้ก็ได้นะคะ เส้นสมองนะคะ เส้นสมองเห็นไหมคะ เส้นสมองอยู่ตรงไหน เส้นสมองอยู่ตรงนี้นะคะ จะมีเส้นตั้งขึ้นที่เส้นสมองเนี่ย เป็นคนที่สมองดีนะคะ หัวไว เดี๋ยว ไม่มีเงินปุ๊บ มี ไอเดียดีๆเข้ามา ทำให้หาเงินได้นะคะ ไม่ว่า จับอะไรชิ้นหนึ่งเนี่ย โอ้ ขายได้เป็นเงินนะคะ บางคนจับหินจับกรวดจับทรายมา ก็เป็นเงินได้ บางคนจับกิ่งนั้นขึ้นมา ก็เป็นเงินได้ อยู่ที่ ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคนนะคะ ก็มีหลายจุดนะคะที่จะทำเงินให้ได้นะคะ ส่วนเส้นชีวิตจะเป็นยังไงนะคะ เส้นชีวิตดูจากเส้นนี้นะคะ เส้นสีแดงนะคะ ถ้าเส้นดูเส้นสีแดงก่อนนะคะ เส้นสีแดงเนี่ยโค้งเข้ามาสวยๆ อันนี้ก็ถือว่าดีนะคะ ถ้าตราบใดถ้าเส้นชีวิตอันนี้ เส้นนี้กับเส้นนี้ อันนี้เป็นเส้นเดียวกันนะคะ ให้ดูนะคะ เส้นชีวิตนะคะ เส้นชีวิตลากมาแต่มันขาดนะคะ แล้วก็มีเส้นมาต่อแบบนี้นะคะ ชีวิตมีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงเรื่องอะไร เรามาดูเส้นความรัก อาจจะเกิดจากความรัก นะคะ หรือว่า เปลี่ยนแปลงจากอะไร เปลี่ยนแปลงจากการงานนะคะ เราก็ต้องดูจุดแต่ละจุดนะคะว่า มันมาบวกกันนะคะ คือการอ่านเส้นนะคะ อันนี้สอนคือการอ่านเส้นนะคะ อ่านเส้นลายมือยังไงนะคะ ก็ต้องมาเรียนรู้นะคะ เรียนรู้กับอาจารย์เนี่ย อาจารย์สอนเทคนิคการดูหมดเลยนะคะ เรียนรู้ได้นะคะ เทคนิคการดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ คนที่ บางคนบอกว่าอาจารย์มีเส้นวาสนาแบบอาจารย์บอกเลยทำไมไม่เห็นดีไม่เห็นรวยเลยอ่ะ ไม่เห็นมี ไม่เห็นมีอะไรไม่มีเส้นวาสนาทำไมไม่รวย นี่ค่ะ เส้นวาสนา ถ้าเส้นวาสนาไม่แข็งแรงอย่างนี้เส้นวาสนาไม่แข็งแรงเห็นไหมคะ เนี่ยเส้นวาสนาไม่แข็งแรงถึงมีก็ ไม่ดีนะคะ เส้นวาสนาที่แข็งแรงต้องแบบนี้ค่ะ ยาวมาเลยยาวขึ้นมาเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ โอกาสที่เราจะได้คู่ต่างชาตินะคะ ได้คู่ต่างชาติได้คู่รวยถึงไม่เป็นคนต่างชาติเราก็จะได้คู่รวยนะคะได้เดินทางมีเงินไปเที่ยวต่างประเทศนะคะมีเงินไปเที่ยวต่างประเทศอย่างนี้นะคะเส้นแบบนี้นะคะถือว่ารวยนะคะ แต่ บางจุดนะคะบางช่วงบางจุดจะได้คู่ครองเข้ามาดีไม่ดีนะคะเราก็ต้องดูจุดแต่ละจุดนะคะไม่ใช่ว่า บางคน เนินนะคะเนินเราไม่ได้ดูแค่ เส้นลายมืออย่างเดียวเราก็ต้องดูเนิน เนินในที่นี้คือเนินใต้ นิ้วก้อยใต้นิ้วนาง ใต้นิ้วกลางใต้นิ้วชี้ เนินตรงนี้สมบูรณ์ไหม อิ่มไหม นะคะ ถ้าอิ่มโนนสมบูรณ์นะคะ เราก็ต้องมาดูที่เส้นด้วย ปัญหาเกิดจากอะไรด้วยนะคะเกิดจากอะไรนะคะแล้วก็หลายจุดนะคะบางคนเส้นทุกอย่างสวยหมดเลย แต่อยากมีลูกนะคะอยากมีลูกอยากมีบุตรเราก็ต้องมาดูนะคะว่าบุตรจะเกิดจะมาตอนไหนนะคะ คนที่รวยแล้วอาจจะมีปัญหาเรื่องบุตรนะคะเราก็ดูสุขภาพด้วยอะไรด้วยหลายๆจุดนะคะ บางคนบอกว่าอาจารย์จะดูอยากว่าหนูมีเซนส์ไหม มีเซนส์ไหมมีสัมผัสที่6ไหม มีอะไรจะมองเห็น พวกวิญญาณอะไรมีดูได้ค่ะ ดูที่นิ้วโป้งนะคะถ้านิ้วโป้งนิ้วนาง นิ้วชี้นะคะใต้นิ้วชี้ใต้นิ้วโป้งนะคะแล้วก็มีจุด มันจะมีจุดบอกนะคะว่า เราจะสัมผัสสิ่งลี้ลับลี้ลับได้ไหม มีนะคะมองเห็นได้ไหมเห็นได้นะคะมันเป็นจุดที่เราจะเห็นสิ่งลี้ลับนะคะหรือสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นเรามองเห็นเราสื่อได้นะคะสื่อได้ไหมสื่อได้นะคะแต่ต้องจิตเราต้องนิ่งนะคะเราจะสื่อเห็นได้ชัดเจนนะคะ เหตุมันก็จะบอกล่วงหน้านะคะว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างอะไรเนี่ยนะคะ ก็มีจุดหลายจุดนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยมั่งมีเงินทองได้เราก็ต้องดูณปัจจุบันตอนนี้นะคะว่าฝ่ามือเราเป็นยังไงนะคะคนที่นะคะ ติดปัญหาเรื่องการเงินนะคะ แล้วก็ติดปัญหาเรื่องการงานนะคะ แก้ไขได้นะคะ แต่ละจุดมันมีบอกนะคะ บอกหมดเลยนะคะส่งฝ่ามือมาให้อาจารย์ดูเนี่ย บางทีอาจารย์ก็รู้นะคะ แต่บางทีก็ไม่ได้อยากบอกมากเกินไปนะคะ เพราะว่า มันก็ บอกมากไม่ได้นะคะ มันต้องดูรายละเอียด ต้องดูรายละเอียดทั้งฝ่ามือนะคะคำถามเดียวนะคะ บางทีก็อยากเปิดตอบคำถามเดียวนะคะ ก็บางทีก็ไม่ค่อยมีเวลาตอบนะคะ ใครสงสัยยังไงอยากถามคำถามเดียวก็ inbox มาแล้วกันนะคะ ขอคำถามเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ inbox มาส่วนตัวนะคะ ถ้าคำถามเดียวก็ inbox มาต่างหากได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์แต่ต้องเป็นคำถามเดียวนะคะ ก็มีหลายจุดนะคะ ใครอยากสนใจนะคะ อาจารย์วิเคราะห์ได้รายละเอียดนะคะ รายละเอียดเนี่ยอาจารย์จะดูรายละเอียดทั้งหมดนะคะ สอนให้ดูทั้งหมดทุกเส้นบนฝ่ามือนะคะ ถ้าดูรายละเอียดกับอาจารย์นะคะ จุดไหนควรระวังอะไรนะคะ ชีวิตต้องระมัดระวังอะไรนะคะ เราก็มาพิสูจน์กันนะคะว่า จะดูยังไงจะแก้ไขชีวิตยังไงให้ดีขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณค่ะที่ก็มีติดตามก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามอาจารย์นะคะ เวลาโพสต์อาจจะเป็นโพสต์ช่วงประมาณนี้นะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ ใครสนใจก็ ย้อนกลับมาดูในหน้าโพสต์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ